สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่ายๆ ว่าจะพาหมาไปอาบน้ำ มันจะพาดีโดไปอาบน้ำ เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำมันเยอะไหม เพราะว่าเขาปล่อยน้ำเนาะ โอเค ก็พอได้น้ำอยู่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน เนี่ยเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวเอาเขาไปอาบน้ำสักหน่อย เพราะว่าดูเขาร้อนแล้วเขาเคยอาบน้ำแล้วเขาไม่ได้อาบน้ำน่ะ แล้วดูมันหงุดหงิดไง เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวดำไปเนาะ ไป เดี๋ยวนี้ปลดโซ่ก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน ไป เดี๋ยวไปออกหลังบ้าน นู่นนะควายก็เลาะกินหญ้ากินต้นฟางข้าวอยู่นู่น ไป เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อน ไปเดิน ต้องเอาไปทีละตัว เอาไปสองตัวไม่ได้ มัน เดี๋ยวมันโดดน้ำแล้วเดี๋ยวมันพานิดตกน้ำ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน โดเดี๋ยวก่อนโด เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะจ๊ะ เอานี่ลงเลยทางนี้ทางนี้ ไป ไปดิ เขาเคยได้อาบน้ำแล้วเขาไม่ได้อาบ ไปที่ลงไปสิ เออ นอนแช่ที่ลูก ไม่ได้ถือขาตั้งกล้องมา มันตั้งไม่ได้ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะลงอาบน้ำให้หมาก่อน เขาร้อนเขา เดี๋ยวทำ เดี๋ยวลองอาบน้ำให้เขาก่อนนะ ไม่งั้นเขาก็เปียกแค่ขา ขึ้นมาละน้ำไม่เย็น ลงไปอาบให้เขาแล้วแต่น้ำมันไม่เย็น เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นก่อนเพราะว่าเขาปิดน้ำทางนู้นไว้เพราะเขาปล่อยน้ำลงอีกทางนึง ไปเดินไป น้ำทางนู้นน่าจะเย็นอยู่เพราะว่าเขาปล่อยลงมาจากเขื่อนโดยตรงเนาะ ไปเดินเร็ว มาทางนี้สิมาทางนี้มาทางนี้ ไปไปไป เหมือนจะปวดเยี่ยว เหมือนเขาจะปวดเยี่ยว ไป ไปอาบน้ำจะได้ขึ้นไปนอน ไปดูในน้ำทางนู้นเขาปิดไว้นู่นน่ะ น้ำทางนี้มันร้อน เบื่อแต่แมงขี้นาคนี่แหละอากาศยิ่งร้อนยิ่งเยอะ นี่น้ำเต็มเลยนี่มาเร็วๆมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ยน้ำเต็มเลยเนี่ย นี่ลงเล่นตรงนี้มา มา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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอานี่เอาลง ลงเลย เดี๋ยวอาบน้ำให้หมาก่อนนะจ๊ะ อาบละแค่นี้แหละเขาอะ ลงไปว่ายน้ำแป๊บหนึ่งมั้ง ว่ายจากตรงเนี้ยไปนู่นอะ แล้วก็ขึ้น ไปเดี๋ยวไปเอาตัวดำมาอาบอีกก่อน อาบแล้วก็ขึ้นบ้านละ เดี๋ยวไปเอาตัวดำมาอาบอีกก่อน เดี๋ยวสิค่อยๆเดินสิลูกจะรีบไปไหนล่ะ เพราะว่าเขาเป็นหมาที่ปล่อยไม่ได้เลยอันนี้น่ะเนี่ยเขาอยู่ในโซ่แบบนี้เขาจะเป็นอีกอย่างนึงนะแต่ถ้าปล่อยเมื่อไรแล้วก็ คุณอย่าคิดนะว่าคุณจะเข้าใกล้เขาได้น่ะ เพราะว่าเขากลัวโดนมัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โซ่พันขาลูก มาเดี๋ยวเจ็บขา ไปกลับที่ ไปเดี๋ยวไปเอาอีกตัวนึงอาบก่อน นู่นหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว เขาก็มาคลุกขี้ดินเหมือนเดิม น้ำกินเขาก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่ให้ ลงไปว่ายน้ำเสร็จแล้วก็มา ไปเดี๋ยวไปเอาตัวดำไปอาบกันมั่งเนาะ ปีโป้ไปจ้ะ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปอาบมั่ง เออรู้แล้วรู้แล้วลูกไม่ต้องสะกิด ไปอาบน้ำไปร้อนใช่ไหม เออไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น มาทางนี้มาทางนี้ อันนี้โซ่จะยาวหน่อยเพราะว่านิดต่อโซ่ให้เขา เดี๋ยวเอาเขาอาบน้ำก่อน อันนี้จับง่ายปล่อยได้อยู่แต่เขาก็ไล่ไก่เหมือนกัน ก็เลย ตัดสินใจมัดทั้งคู่ ปีโป้ เดี๋ยวสิใจเย็นอ่ะเอาไปลงไป ไปลงไปไม่ต้องโดดนะค่อยๆลง นู่น ลูกมันลงแล้ว มาทางนี้ดิ นู่นแป๊บซี่ลงแล้ว เขาร้อนเขา ยิ่งมีเพื่อนเล่นอย่างเงี้ยเล่นได้ทั้งวันนะเขาเหมือนเด็กเนาะ นี่ ขึ้นละ แค่นี้ละเขาอะไป เข้าบ้าน พอแล้วลูก ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน มีแต่ลูกมันอีกตัวหนึ่งตัวสีดำอ่ะ โอ้ยมันวิ่งกระชากกล้องไม่นิ่งเลย มีลูกมันอ่ะไอตัวสีดำอ่ะ ไม่ค่อยอันนั้นไม่ให้จับแล้วก็ไม่ค่อยอยากอาบน้ำ แต่ไอตัวเนี้ยเห็นน้ำไม่ได้ไอตัวขาวด่างเนี่ย ก็อย่างที่เห็นน่ะ วิ่งถูไข่ลงน้ำเลยล่ะ อันนี้ก็ลงไปแช่แป๊บนึงแล้วก็ขึ้น ตอนเขาลงก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าเขาดึงโซ่อะแล้วมือนี่ต้องจับโซ่ข้างนึง อีกข้างนึงก็ต้องดึงเอาไว้อีกข้างนึงเหมือนกัน มันก็เลยถ่ายยากกล้องมันไม่นิ่ง ขนาดนี้ยังไม่นิ่งเลยมันดึงไปดึงมา เดี๋ยวเอาเขาเข้าที่ก่อน ใจเย็นไว้ ไอ้นี่เย็นสบายตัวไปละ นี่แล้วเขาก็จะเข้าไปนอนในห้องน้ำ ไป แล้วก็คลิปนี้ก็ เท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรเนาะพาทุกคนไป ดูลูกสาวเล่นน้ำ บ๊ายบายค่ะ